ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าแกงโฮะเนี่ยเขาทำมาจากแกงฮังเล เพราะว่ามีหนุ่มเหนือแต๊ๆมาทำให้กินค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือต้องเตรียมพริกแกงก่อนนะ ก็จะมีพริกแห้งค่ะ พริกสด แล้วก็ข่าซอย ขมิ้น หอมกระเทียม ตะไคร้ซอย ใช้เกลือค่ะ หนึ่ง ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนชานะคะ กะปิ สัดส่วนทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือถามคุณพ่อแล้วแกบอกว่าตามชอบเลยนะคะ อยากได้เผ็ดก็เติมพริกลงไปนะคะ โขลกทุกอย่างให้พอเนื้อหยาบๆแค่นั้นเองค่ะ ผักก็มีผักกาดขาว ตำลึง หอมสด ถั่วฝักยาว มะเขือพวง คือจริงๆแล้วคุณพ่อบอกว่าใช้ผักอะไรก็ได้ที่เป็นผักพื้นบ้านทั่วไปนะคะ แต่ต้องแต่งกลิ่นด้วยใบมะกรูด แล้วก็ที่สำคัญต้องมีหน่อไม้ด้วยนะคะ ตัวนี้พอทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เริ่มผัดกัน วันนี้คุณพ่อก็ใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ผัดให้ไขมันเขาละลายนะคะ แล้วก็เอาเครื่องแกงที่โขลกพอหยาบๆเนี่ยค่ะ เอาลงไปผัด ตามด้วยน้ำล้างครกนะคะ ช่วงผัดเนี่ยกลิ่นหอมไปทั้งบ้านเลยอ่ะ ต้องเดินมาดูอะค่ะว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็พอส่งกลิ่นหอมแล้วนะ ก็เอาผักทั้งหมดอะค่ะที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ พอผักสุกแล้วนะ ก็ใส่หน่อไม้ค่ะ ตามด้วยแกงฮังเลที่เราบอกนะคะ กินไม่หมดก็ใช้เทลงไปเลย จริงๆเขาจะใช้ผงนะคะ แต่คุณพ่อบอกว่าถ้ากินฮังเลไม่หมดก็ใช้น้ำของเขาได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นวุ้นเส้นนะคะ ผัดต่อให้สุกค่ะ หลังจากทุกอย่างสุกเรียบร้อยดีแล้วเข้ากันแล้ว ก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ หอมจริงๆค่ะ เราจะบอกว่าตัวนี้คุณพ่อไม่ต้องปรุงรสใดๆเลยนะคะ คืออร่อยมากๆค่ะ เราชิมเรายังชอบเลยนะ อยากแนะนำค่ะ ให้ทุกคนลองทำทานดูนะคะ ถ้าได้รสชาติยังไงมาแบ่งปันมาแชร์ หรือมาคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย